สวัสดีครับผม ตุ้มเหวินช่างนะครับวันนี้ก็มีคลิปตัวอย่างลูกค้าอีกรายหนึ่งนะครับซึ่งค้าขายกันมาได้สักเกือบ2 เดือนแล้วนะครับ พี่เขาชื่อพี่พรอยู่แถวโรจนะอยุธยานะครับ พี่เขาเนี่ยประวัติแกนี่คือแกค้าขายมาก็ แกขายสังฆทานขายไอ้พวก จิปาถะนะแกทำมาหลายอาชีพนะแต่สังฆทานนี่แกขายมาราวๆ17 ปีแล้วนะครับก็ยอดขายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะวันที่ผมไปเจอพี่เขาเนี่ย มันมีอะไรดลจิตดลใจสักอย่างให้ผมต้องไปถนนเส้นนี้มุ่งไปตรงนี้นะก็เป็นความโชคดีได้ค้าขายกับพี่เขา ผมก็เลยถามพี่เขาว่าขายดีไหมแกบอกว่าขายไม่ดี ก็เลยเสนอว่าลองทำเหวินช่างไหมผมจะช่วยเพื่อทำแล้วเนี่ยเพื่อให้ขายดีขึ้นลองดูมันไม่ได้ใช้เงินอะไรเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ยแค่ตั้งไผ่กวนอิมจัดตำแหน่งทิศทางอะไรต่างๆให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็หลังจากที่ทำ ผลมันก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือยอดขายแกดีขึ้นแกก็ไม่อยาก จะเชื่อว่าวิชานี้มันเจ๋งจริงมันดีจริงเดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ วันนี้ผมอยู่กับร้านของพี่พรที่โรจนะนะครับพี่พรแกก็ เพิ่งค้าขายผมได้เดือน กว่าๆนะครับก็มาทำฮวงจุ้ยให้นะครับ นี่พี่เขา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> คือ เราค้าขายกันมาประมาณเดือน
เดือนกว่าๆค่ะเดือนกว่าๆก็สั่งตอนแรกล็อตแรกก็100
ตั้งแต่
กว่าชุดอะค่ะก็ขายไม่ถึงเดือน
ครับหมด
ก็หมดแหละ ตอนนี้วันนี้สั่งใหม่อีก100 กว่าชุดเหมือนกัน มันตั้งแต่น้องเขามาทำฮวงจุ้ยให้อะค่ะก็คือดูให้อย่างเงี้ยค่ะว่าตั้งอะไรตรงไหนยังไงแบบเนี้ยค่ะก็มันก็จะขายดีมาเรื่อยๆเราดูจากที่เราลงบัญชีไว้อะค่ะว่าเอ้ยอย่างเดือนเนี้ยมันทวีคือมันเด้งมาสองเด้งสามเด้งเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเออมันรู้สึกดีอะถ้าเกิดว่าเราทำถูกอย่างเงี้ยค่ะทำถูกหลักฮวงจุ้ย
ครับ แล้วก็เคสผมก็แค่ตั้งไผ่กวนอิมง่ายๆ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ลงทุนซื้อเคสเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างที่ซินแสเขาหลอกเอาตังค์กัน
ใช่ค่ะ อาใช่แล้วไม่แล้วฟรีด้วยนะคนที่สั่
<laughs>
งของกับน้องเขาเนี่ย ดูให้ฟรีแล้วก็ดีจริงๆด้วยค่ะก็คือมันพิสูจน์ได้จากตัวเองอะค่ะว่า
ครับ
เออเราขายดีขึ้นแล้วก็ตอนเนี้ยไอ้ที่ว่าเราลืมที่ให้น้องเขามาดูอีกทีก็คือลืมตั้งน้ำพุค่ะน้ำวนในบ้าน
น้ำวนในบ้าน
ค่ะ
ครับ
เออลืมตรงนั้นถ้าตั้งก็น่าจะดีกว่านี้เยอะเลยค่ะเพราะช่วงนี้ขายดีมากขายมา17
ครับ
ปีปีนี้ขายดีสุดอะค่ะช่วงเดือนเนี้ย
ครับ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับเชื่อก็ทำนะครับไม่เชื่อก็ไม่ต้องทำให้เสียเวลาครับสวัสดีครับแต่อยากให้ทำเพราะทำแล้วเห็นผลทุกรายครับทำฟรีไม่คิดตังค์ครับสวัสดีครับ